เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการเขียนฝ้านะครับ อย่างแรกเนี่ยผมก็จะใช้คำสั่ง rectangle นะครับ อ่ะผมก็จะปูระนาบไปก่อน เดี๋ยวผมจะปูอย่างนี้ อ่าโอเคนะครับ แล้วก็ให้ใช้ offset นะครับ คลิกซ้ายหนึ่งครั้งขยับเข้ามา ขั้นตอนนี้ พิมพ์ระยะห่างได้เลยว่าต้องการระยะห่างเท่าไหร่ ผมใส่ไปสัก ศูนย์จุดแปด enter ศูนย์จุดเก้า แล้วกัน ศูนย์จุดเก้า enter อ่ะเห็นไหมครับตรงนี้ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยให้เราใช้คำสั่ง line นะครับ เขียนหน้าตัด หน้าตัดฝ้า อย่างตรงนี้ผมจะทำเป็นฝ้าหลืบนะครับเอาไว้สำหรับซ่อนไฟ ผมก็จะใช้ลายเขียนขึ้นมา ขึ้นมาแกนน้ำเงินนะครับ แล้วก็ให้พิมพ์ระยะได้เลย ผมใส่ไปสัก ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ enter แล้วหักมาข้างในนะครับ เข้าแกนเหมือนกันนะ ให้มันตั้งฉาก ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ enter นะครับ อ่าแล้วก็ ขึ้นไปข้างบนแกนน้ำเงินเหมือนเดิม ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ enter แล้วก็หักมานี้เลยครับ อ่าของผมมันจะเป็นสีแดง ขั้นตอนนี้ผมแนะนำให้กดล็อกแกนไว้ สีแดงก็คือล็อกล็อกแกนลูกศรด้านขวา แล้วเอามาแตะ อ่าแตะตรงตรงเส้นผนังข้างในนะครับ แล้วก็คลิกไปเลย แล้วดึงลงมา แล้วก็วิ่งมามาปิดอย่างนี้ เสร็จแล้วเห็นไหมครับ เราก็จะได้ฝ้าหน้าตัด ประมาณนี้นะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยให้เราเนี่ย select ใช้เครื่องมือ select ตรงตรงนี้นะครับ แล้วก็ใช้คำสั่ง follow me นะครับ ไปคลิก อ่าเห็นไหมฮะเขาจะวิ่งวนรอบแล้วนะครับ ตรงนี้ระนาบนี้ให้คลิกซ้ายหนึ่งครั้งแล้วก็ delete ไปนะครับ แล้วก็ให้ใช้ดินสอนะครับ ปิดตรงนี้ อ่าโอเค ทีนี้ผมอยากจะไปดูว่าข้างในมันเป็นยังไงใช่ไหมครับ เดี๋ยวขั้นตอนแรกตัวนี้ ผมจะคลิกขวา make group ไปก่อน แล้วก็ผมจะไปที่คำสั่ง view component edit อ่าแล้วเปิดตัวนี้ไว้นะครับอ่าถ้าเปิดตัวนี้ก็คือเวลา มันมีการ make group เราดับเบิลคลิกเข้าไปเนี่ยมันจะให้เราเห็นเฉพาะตัวที่เราอยากจะเข้าไปดูในกลุ่มนั้นนะครับอ่าตัวอื่นมันจะหายไปละ เสร็จละเห็นไหมฮะ ทีนี้ ตรงนี้เนี่ยผมจะปิดตรงนี้ อ่าผมจะปิดตรงนี้ ผมลองปิดตรงนี้ดู อ่าปิดอ่าต้องปิดตรงนี้ อ่านะครับ แล้วก็คลิกอีกทีหนึ่งอ่าตรงนี้ผมต้องแบ่งระนาบอีกอ่าผมใช้ใช้ดินสอเนี่ยลากย้ำเส้นอย่างนี้ อันนี้ผม delete ไปเลยครับ อ่าคลิกทีเดียวเสร็จละนะครับ ผมขอเข้าไปดูข้างในใกล้ๆ นี่เห็นไหมฮะ เรียบร้อย เนี่ยก็จะมี มี ที่ให้ไฟเอาไปวางไว้นะครับ เสร็จแล้วครับนี่คือ ทำฝ้านะครับ และเดี๋ยวเราพอเราทำฝ้าเสร็จปุ๊บก็ เราก็ไปเอา อ่าเดี๋ยวผมจะแนะนำวิธีการทำ วางตำแหน่งไฟดาวไลท์นะครับอะไรอย่างนี้นะครับทีนี้เวลาเราจะวางตำแหน่งไฟดาวไลท์เนี่ย ผมก็จะใช้ rectangle เนี่ยครับสมมุติว่าผมอาจจะวางตรงนี้ ผมก็จะ rectangle เนี่ยวัด ออกมาเลยครับว่าเท่าไหร่ นะครับสีแดงใช่ไหมครับผมกดล็อกแกนช่วยแล้วก็ไต่เส้นนะแตะอย่างนี้ อ่านะครับตรงนี้ ห่างเท่าไหร่ดีครับตรงนี้ผมขอสัก จุดห้านะครับอ่าฝั่งนี้ก็จุดห้า เสร็จแล้วเห็นไหมฮะเราก็วางตำแหน่งนี้ผมจะวางดาวไลท์เนี่ยยาวตั้งแต่ตรงนี้ยาวไปจนถึงนี้นะครับ ผมก็จะไป เอา โมเดลไฟดาวไลท์มานะครับผมก็จะไปที่ไฟล์นะครับแล้วก็ import อ่าแล้วก็ผมก็จะไป หาโมเดลที่ผมเก็บไว้นะครับตรงนี้ผมไปโหลดใน สาม ดี Warehouse นะครับเขาจะมีโมเดลให้เราเอามาใช้เยอะเลยนะครับ โหลดเสร็จปุ๊บผมก็เก็บมาใช้อย่างนี้นะครับ อ่าแล้วก็ ตัวไหนดี อ่าสมมตินี้นะ import นะครับ อ่ะมาละ อ่าของผมมันมาสี่สี่ดวงเลยนะครับผมเลือกสักอันนึงนะครับอ่าผมลบ ผมคลิกขวา explode เลยครับแยกก่อน อ่า ตอนนี้อ่ะคลิกขวาอีกรอบหนึ่ง explode อีก อ่าต้อง explode หลายรอบเลยตัวนี้ อ่าโอเคนะผมจะแยกมันทีละอันอ่าผมเอาตัวนี้ นะครับตัวนี้นะ นี่ได้ละ ผมก็จะใช้คำสั่ง move นี่แหละครับ เพื่อที่จะ หาตำแหน่งกึ่งกลางนะครับทีนี้เนี่ย โมเดลเนี่ยถ้าเราอยากจะเอา ถ้ามันมาเป็นโมเดลอ่ะเราเราอยากจะจับกึ่งกลางของเขาเนี่ยหนึ่งเลยก็คือ โมเดลชิ้นนั้นต้องทำเป็น make group นะครับหรือ make component ก็ได้แล้วเราใช้คำสั่ง move เนี่ยกด alternate เอาไปแตะเอาไปแตะแล้วกด alternate ดูครับมันจะมีจุดตรงนี้ให้เราจับเห็นไหม เนี่ยเนี่ยจุดตรงเนี้ย อ่าเนี่ยแตะปุ๊บเห็นไหมกด alternate ไปเรื่อยๆครับไม่ต้องกดค้าง มันจะเปลี่ยนจุดให้เราแล้วเราก็เข้าไปจับ นี่พอจับปุ๊บกดล็อกแกนเลยครับ อ่าล็อกแกนสีแดงเอามาแตะ นี่หาจุดอ้างอิง เข้าไปแตะมันใหม่ อ่าเห็นไหม คลิกได้เลยแล้วก็ขยับสีเขียว แตะ ปุ๊บอ่าเรียบร้อยครับเห็นไหมดวงแรกเนี่ยผมได้แล้ว นะครับผมทีนี้ อ่าเดี๋ยวผมขอ ขอก้มไปดูนิดนึง อ่าเรียบร้อยครับเห็นไหม ทีนี้เนี่ย เดี๋ยวผมจะปิดตัวนี้ก่อนไปที่ View นะครับ Component Edit ผมปิดตัวนี้นะ ผมจะเจาะตรงนี้เป็นรูนะครับวิธีเจาะง่ายๆเลยก็คือ เราคลิกเข้าไปให้เจอของฝ้านะ ให้เจอระนาบฝ้า ตรงนี้ แล้วก็คลิกขวา intersect Face with model ครับ อ่า โอเค จะเห็นว่าพอเราคลิกปุ๊บ เห็นไหม มันจะแบ่งระนาบเฉพาะตรงนี้ให้เรา ถ้าจะเห็นว่าตอนแรกเห็นไหม พอเราคลิกปุ๊บระนาบฝ้าเนี่ย มันกินไปทั่วเลย แต่ถ้าเกิดเราคลิกขวา intersect Face with model ปุ๊บ เราคลิก delete เลย เห็นไหมฮะ อ่า แล้ว select อีกทีหนึ่ง แล้วก็กด delete มันจะเห็นเป็นหลุมแล้ว นี่ นะครับ อ่ะ ทีนี้ผมก็จะ select แล้วก็เราก็ออกมาจาก ออกมาจากกลุ่มของของฝ้านะครับ แล้วก็ select downlight copy เลยครับ จับตรงนี้นะ กด Ctrl หนึ่งครั้ง คลิกซ้าย วางมามาแตะนี้ อันนี้ผม copy นะครับ อ่า สมมติว่าผม slash อ่า slash สัก ผมขอตรงนี้สักสี่ อ่า เห็นไหมเขาจะแบ่งตรงนี้ให้เรา นะครับ อ่า แต่ทีนี้ จะเห็นว่าตรงนี้มันก็เหมือนเดิมครับ อ่า เราก็ อ่ะ ตรงนี้เห็นไหมฮะ มันยังไม่มี ยัง มันยังไม่มีเห็นเป็นหลุมดาวไลท์ให้เรานะครับ ผมก็เข้าไปที่ อ่า ดับเบิลคลิกเข้าไปที่ Make Group ของฝ้าเห็นไหม แล้วผมก็คุมอย่างเงี้ย คุม คุมแบบนี้ select แบบนี้ นี่เห็นไหมฮะ แล้วก็ move กด Ctrl หนึ่งครั้ง คลิกนี้ จะเห็นว่ามันจะ copy ไอตัวที่เราหลุมที่เรา intersect นะครับ อ่ะ ผมมาวางไว้ตรงนี้ เหมือนเดิมนะครับ อ่า แล้วก็ slash ไปสี่ อ่า เรียบร้อย เห็นไหมฮะ ผมก็จะได้หลุมเลย โดยที่ไม่ต้องไป intersect มันใหม่นะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ นี่คือวิธีการใส่ไฟดาวไลท์นะครับ หลังจากที่เราเขียนฝ้าเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเวลาเราทำงานตกแต่งภายในพวกนี้เราอาจจะต้องเห็นพวกงานฝ้า แล้วก็เห็นตำแหน่งไฟให้นะครับ อ่า เห็นไหม เดี๋ยวผมขอ นี่ มันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ อ่า โอเคครับ อ่า หวังว่าวิธีการทำแบบนี้อาจจะมีประโยชน์นะครับ ลูกค้าลองเอาขั้นตอนนี้ไปใช้ได้เลยครับ ขอบคุณครับ